หากพูดถึงห้องครัว แล้วนั่นคือพื้นที่ทำงานหลักของพ่อครัวกับลูกทีม ที่คอยผลิตอาหารแต่ละจานตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการ หลายคนอาจจินตนาการถึงห้องที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงเป็นพัลวัน ที่เจ้าของร้านไม่อยากให้ลูกค้าได้เห็น แต่ในยุคปัจจุบัน ห้องครัวไม่จำเป็นต้องถูกปิดทึบหรือหลบซ่อนอยู่หลังร้านอีกต่อไป แล้ววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับร้าน Cave io ตั้งอยู่ใจกลางทองหล่อ เป็นร้านที่ทำอาหารสาย Chef's Table
Chef's Table คือรูปแบบการรับประทานอาหารที่เสิร์ฟเมนูตามใจเชฟ
โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะนั่งรับประทานอาหารกันที่โต๊ะยาวหน้าครัวแบบเปิด จนกลายเป็นเวทีเล็กๆ ที่มีเชฟเป็นผู้กำกับ ส่วนพระเอกนางเอกแต่ละตัวละครต่างๆ ก็ถูกรังสรรค์ลงสู่จานที่ผ่านการตกแต่งและจัดเรียงอย่างสวยสดงดงาม หลังจากที่อาหารออกเสิร์ฟแล้ว เชฟจะออกมานำเสนออาหารแต่ละจาน อธิบายถึงแรงบันดาลใจของคอนเซปต์แนวคิด และเรื่องราวของวัตถุดิบต่างๆ บนจานอาหารที่ถูกรังสรรค์ด้วยจินตนาการนั่นเอง
ซึ่งร้าน Cave io มีไอเดียคอนเซปต์แนวคิดมาจากถ้ำข้ามมิติเหนือกาลเวลา ที่ไม่มีใครรู้และไม่มีใครสามารถเดินทางไปถึง ถ้ำแห่งนี้ถูกซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อันอุดมสมบูรณ์ผ่านยุคสมัยแห่งกาลเวลา นานนับศตวรรษ และบัดนี้ปริศนาความลับได้ถูกเปิดเผย นี่คือการเดินทางอันยิ่งใหญ่ผ่านโลกของอาหารแห่งจินตนาการ ทุกเมนูถูกรังสรรค์ขึ้นเป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ Cave io เท่านั้น จากการผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิม เข้ากับศิลปะการปรุงอาหารอย่างสร้างสรรค์ บัดนี้โลกที่ไร้พรมแดนจากเหนือจรดใต้ ตะวันออกสู่ตะวันตก เราได้นำวัตถุดิบชั้นดีมารังสรรค์เมนูชั้นเลิศในจินตนาการให้กับลูกค้าทุกท่าน มาร่วมไขปริศนาความลับ บันทึกความมหัศจรรย์ของอาหารพร้อมกัน ที่ Cave io ได้แล้ววันนี้ ที่ ไนน์ ฟิฟตี้ทรี Community Mall ทองหล่อ ซอยเก้า